ชุดนี้มีผัดกะเพราราดสามกล่อง พิเศษหนึ่ง ธรรมดาสอง แล้วก็กะเพราราดไข่ดาวอีกหนึ่งจาน ทั้งหมดสี่ ทำไข่ดาวรอได้เลยครับ สี่ใบ แล้วก็กิฟ เป็นผัดกะเพราหมูราด ยายบงทอด ราดใส่กล่อง
อันนี้ของใคร
อันนี้ชุดนี้จะเป็นชุดของพี่เขาก่อน สามกล่อง พิเศษหนึ่ง ธรรมดาสอง แล้วก็ลุงลง เพราดาวหนึ่งจาน แล้วก็
ฮัลโหลจ้า
น้าวัน ยายบง
ได้ค่ะ
แล้วก็กิฟอีกถ้วยหนึ่ง
จ้า ได้เลยค่ะ
ลูกค้าให้มาผัดครับกะเพราหมึกปนหมูราดข้าวไปเลย เราทำไข่ดาวลอยสี่ฟอง โอเคตักข้าวรอได้เลยสามกล่องพิเศษหนึ่งธรรมดาสอง เอ้ยเออถูกต้องแล้ว แล้วก็ข้าวเปล่าให้โปรดด้วยถุงหนึ่ง ได้เลยได้เลย โอเค ไอ้น้องปางไม่ได้ให้ตังค์เนาะ ไอ้น้องปางไม่ได้ให้ตังค์เนาะ โอเค รวมยอดทีเดียวเลย รวมยอดทีเดียวเลยป้าบงน้องปางไอ้โปรด เช้าเช้าจะขายดีอย่างเงี้ยนะครับ บ่ายๆมาก็จะเงียบๆ เดี๋ยวผัดทีเดียวเลย พี่กิฟต์ด้วย พี่โต๊ะ
อันนี้ของ
ให้ที่โต๊ะก่อน ทั้งหมดสามกล่อง พิเศษหนึ่งธรรมดาสอง
น้ำจิ้มสุกี้เดี๋ยวพี่
เทจัดเทไว้เลยน้ำจิ้มสุกี้สอง โอเค ชุดนี้จะมีเยอะหน่อยครับกะเพราราดสี่ สุกี้น้ำสอง แล้วก็ กะเพราหมึกหมูสับอีกหนึ่ง เอากะเพราหมูก่อน สอง
เอาพวกข้าวก่อน
สี่ใช่ใช่ใช่ เราจะผัดกะเพราหมูก่อนนะครับ
ผมบอกว่าเอาข้าวไปด้วยเปล่า
เอาไปถุงหนึ่ง
แล้วขอย่าให้ถุงลงทั้งสองเลย
โอเคจะไป
ส่วนย่าเอา
เออ
กับข้าวไปสองเลยเมื่อวานนะ
ได้เลยได้เลย
จะเอาหมู
อ่า
ใส่ กรอบ ไม่ได้บอก
เออ 40 40 50ของน้องสามกล่อง130 บาท
สามกล่อง130 นะ
เออ
สี่ฉันไม่มี เอาแม่
ไม่เมาเลยไม่เมาเลย ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยเอาเลย เออตามมาเลย เออเป็นร้อยครับ อ่ะมา
ป้าน้อยทำเลยนะ
โอเค แป๊บนึง
เดี๋ยวลงแป๊บนึง เดี๋ยวขยับไปเลย ใส่ผักให้ถ้วยเดียวถ้วยยังไม่ใส่ผักมาพี่เก๋
โอเคครับโอเคครับอ่ะ เอาให้น้องก่อน
อันนี้จานนี้ของใคร
เอาดูไปอยู่ข้างหน้าเลยมั้ง
ไข่ดาวด้วยใช่ไหม
ไข่ดาวทั้งหมดเลยครับลงจานหนึ่งไข่ดาวด้วย
ไม่ใส่ล
พิเศษจ้ะ
ดาวทุกกล่อง ดาวทุกกล่อง 50 กับ 80 130 บาท กะเพราหมูไข่ดาวกล่องละ 40 บาท พิเศษ 50 บาท เอาพี่กิฟต์ต่อเลย ใส่ถ้วยใหญ่เลยครับ ราดข้าว ข้าวไม่ต้องเยอะเด้อพี่กิฟต์อ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ หาที่วางไม่ได้
จ้ะ ยังไม่ได้ผัดหรอกจ้ะ
แล้วเพื่อ
บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อน เดี๋ยวก็ซื้อกล่องใสมาเลย จะอยากจะรวนก่อนไหม ผมจะทอดให้ยายบงแล้วนะ อ่ะ เข้ามา เข้ามา
โอ้ย
แล้วก็มียำหมู ดาวทุกกล่องครับ ทั้งหมด 130 บาท สามกล่อง เข้ามา เข้ามา รวนเลย แล้วพี่ไปจะเอาพิเศษ กล่องเบ้อเร่อเบ้อร่าอยู่ข้างบนสุด
ยังนะ อยู่อัน
อ๋อเหรอ เออ เปิดไฟเลย เปิดไฟเลย เปิดไฟก็ดี
เอาหมูไปสุก ไม่ไป
น้อยไหน ยังเลย รอทอดอยู่เนี่ย แต่ทอดให้เด็กไม่เป็นไรหรอก ไม่รีบ อ่ะ ไป
ไม่มี
อย่าปิดไฟเด้อ เดี๋ยวทอดปลาต่อ นี่ผักโขด เนี่ย ดูน้องกิ๊บกินเลย ให้เขาชิมเอาก่อนเด้อ อย่าเพราะว่าเขากินไม่เปรี้ยว เอาละ ลูกค้าให้ปลาทอดครับ ลูกค้าให้ทอด แล้วก็ใส่กล่องไปได้เลย กระเป๋าถุงหนึ่ง อ่ะ ตักข้าวที่คลิปได้เลยครับ ชุดนี้มาหลายจานครับ ต้องวางแผนดีๆ เวลาออกของ ตัวไหนที่ออกพร้อมกันได้ต้องออก ก็คิด 40 บาทนั่นแหละ แต่ไม่ต้องเอาข้าวเยอะ ตักใส่ถ้วยใหญ่ ใช่ ถูก ข้าวน้อย ไอ้ลำปาง 30 ยายบง 40 ถ้าเอาข้าวด้วยอ่ะ ไอ้โปรด 100 ไอ้โปรด 100 ยายบงถ้าเอาข้าวด้วยก็ 140 บาท ถ้าไม่เอาข้าวก็ 30 ใช่ ใช่ นี่ครับ อ่ะ